ชุมพลบุรี เขตทุ่งกุลา เมืองปลาไหล ผ้าไหมสวย รวยข้าวมะลิหอม งามพร้อมลำน้ำมูล อำเภอชุมพลบุรี เป็นอำเภอเล็กๆ อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งในอดีตเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งที่สุด ปัจจุบันอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่เอื้อต่อการดำรงชีวิต มีข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีที่สุด มีเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิ ทะเลสาบทุ่งกุลาที่แสนสวย โฮมสเตย์ช้างและลำน้ำมูล พร้อมหาดทรายที่สวยงาม อาณาเขต ติดกับ 3 จังหวัดคือ บุรีรัมย์ มหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนในอำเภอชุมพลบุรี ได้จัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และวิสัยทัศน์ To be the first ของนายณรงค์ศักดิ์เหมือนชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โดยมีสมาคมผู้บริหารโรงเรียนอำเภอชุมพลบุรี ซึ่งมีนายสมเกียรติประทีปรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเรือ เป็นนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนอำเภอชุมพลบุรี มีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด 51 โรงเรียน เป็นโรงเรียนในสังกัดมัธยมศึกษา 3 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ โรงเรียนเมืองบัววิทยา และโรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร และสังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 48 โรงเรียน 3 เครือข่าย ประกอบด้วย
เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี1นายประทักษิณเครือผือ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตึกชุม เป็นประธานเครือข่ายประกอบด้วย 18 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี มีนางเพชราพรหมตวง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน นักเรียน 345 คน เอกลักษณ์ ฝึกนิสัยใฝ่การออม อัตลักษณ์ รักการออมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง 2. โรงเรียนบ้านขุนหาร มีนายสมัครศรีคราม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน นักเรียน 67 คน เอกลักษณ์ มารยาทดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 3. โรงเรียนบ้านโคกสูง มีนายนครินทร์จินดากุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 90 คน เอกลักษณ์ สะอาดปราศจากขยะ อัตลักษณ์มีคุณธรรม 4. โรงเรียนบ้านเบงท่าลาด มีนายสรศักดิ์บุญบำรุง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน นักเรียน 166 คน เอกลักษณ์ คุณธรรมนำเด่น เป็นเลิศ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ อัตลักษณ์ เคารพ นบไหว้ สุขภาพกายใจแข็งแรง 5. โรงเรียนบ้านศรีนรงค์ มีนายพัชรพล จ่าพุลี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 คน นักเรียน 162 คน เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย 6. โรงเรียนบ้านหัวนาคำ มีนางรัตนาพิมพร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน นักเรียน 153 คน เอกลักษณ์ แต่งกายดีมีมารยาท อัตลักษณ์ โรงเรียนดีสีตำบล 7. โรงเรียนบ้านระหาร มีนายชยายุทธ คำเกลี้ยง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน นักเรียน 145 คน เอกลักษณ์ มารยาทไทย อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 8. โรงเรียนโพนทองพิทยาคม มีนายภัทรพลบุญอิ่ง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน นักเรียน 147 คน เอกลักษณ์ สืบสานวัฒนธรรมไทย อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้เป็น 9. โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ มีนายมนูศักดิ์คมขำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 78 คน เอกลักษณ์สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 10. โรงเรียนบ้านทิพเนตร มีนายบัณฑิต สืบเพ็ง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน นักเรียน 24 คน เอกลักษณ์ การออม อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายอย่างไทย 11. โรงเรียนสนวนโคกเม็ก มีนางกุลยาลอดสุโข เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน นักเรียน 60 คน เอกลักษณ์ จิตอาสา จัญญางาม อัตลักษณ์ กีฬาเด่น เน้นเศรษฐกิจพอเพียง 12 โรงเรียนบ้านแคนดำ มีนางนิตยาขุนเคลือบทอง เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน นักเรียน 69 คน เอกลักษณ์ สภาพแวดล้อมร่มรื่นและสวยงาม อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวย 13 โรงเรียนบ้านยางชุม มีนายเคนวัฒน์ ฤทธิรน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน นักเรียน 150 คน เอกลักษณ์ ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ฟ้อนรำ อัตลักษณ์ กีฬาดี ภาษาอังกฤษเด่น 14 โรงเรียนบ้านชุมพลบุรี มีนางขวัญเรือนแสงนิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน นักเรียน 154 คน เอกลักษณ์ มารยาทไทย อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 15 โรงเรียนบ้านหนองพิมาน มีนางโสภาโชติมุก เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน นักเรียน 60 คน เอกลักษณ์ อนุรักษ์ดนตรีไทย อัตลักษณ์ ยิ้มไหว้ทายทัก 16 โรงเรียนบ้านสำโรง มีนายขจรพัฒน์ ภูลสวัสดิ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน นักเรียน 151 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ สุขภาพดี มีมารยาท 17 โรงเรียนบ้านสวนหม่อน มีนางพจนา ภคโต เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน นักเรียน 63 คน เอกลักษณ์ สะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ ยิ้มไหว้ทักทายไพเราะ 18 โรงเรียนบ้านตึกชุม มีนายประทักษิณเครือผือ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 21 คน นักเรียน 250 คน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 2 นายทองใสสุดาปัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไพลขลา เป็นประธานเครือข่ายประกอบด้วย โรงเรียน 13 โรงเรียน ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง มีนางปราณีนามสว่าง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน นักเรียน 116 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ จิตอาสา 2. โรงเรียนบ้านกระสัง มีนางสาวนาตยาคำสะอาด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน นักเรียน 82 คน เอกลักษณ์ มีอารมณ์สุนทรียภาพ อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ทักทายเก่ง 3. โรงเรียนบ้านหนองเรือ มีนายสมเกียรติประทีปรำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน นักเรียน 137 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ กีฬาดี ตะกร้อเด่น เน้นศาสตร์พระราชา 4. โรงเรียนบ้านกระเบื้อง มีนายสมชิด พันตาแสง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 122 คน เอกลักษณ์ เกษตรพอเพียง อัตลักษณ์ มารยาทงาม 5. โรงเรียนบ้านยางขามเท่า มีนายสันตินามสว่าง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 94 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ กีฬาเด่น เน้นวิถีพอเพียง 6. โรงเรียนบ้านตะลุงโนนกอก มีนางมุนีเหลาคม เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 104 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น ฟื้นฟูวิถีพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ถามไถ่ ไหว้สวย 7. โรงเรียนบ้านยางบ่อพิรม มีนายสุทธินันท์นาคแสง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน นักเรียน 182 คน เอกลักษณ์ วิชาการดีมีจิตสาธารณะ อัตลักษณ์ แต่งกายดี วจีไพเราะ บ่มเพาะกตัญญู 8. โรงเรียนบ้านโพนม่วง มีนายวรพจน์สร้อยจิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน นักเรียน 168 คน เอกลักษณ์ นำกระบวนการลูกเสือเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ อัตลักษณ์ กระบวนการลูกเสือสร้างภาวะผู้นำ เพิ่มพูนทักษะชีวิต มีจิตสาธารณะ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 9. โรงเรียนบ้านขุนชัยทอง มีนายอนาวินโสมาเกตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน นักเรียน 53 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ แกะสลักผักผลไม้ ร้อยมาลัย งานใบตอง 9. โรงเรียนบ้านขามพลทัน มีนายโกวิทศิลาเนน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 106 คน เอกลักษณ์ จัดการเรียนรู้ด้วย ICT อัตลักษณ์ ICT เด่น เน้นพอเพียง 10. โรงเรียนบ้านไพลขลา ไพลขลาราชพิทยากูล มีนายทองใสสุดาปันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน นักเรียน 251 คน เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มงาม ไหว้สวย ช่วยชุมชน 11. โรงเรียนบ้านดูนาหนองไผ่ มีนายวัฒนาสุดชารี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน นักเรียน 241 คน เอกลักษณ์ ล้ำเลิศคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ดำเนินชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย 12. โรงเรียนบ้านชิดนวด มีนายสมศักดิ์ศรีมารักษ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน นักเรียน 191 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนแห่งความพอเพียง อัตลักษณ์ ความพอเพียง เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 3 นายนครพรหนองแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านซาดเป็นประธานเครือข่าย ประกอบด้วยโรงเรียน 17 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านนนสัง มีนายวีรชัยปุริโส เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คน นักเรียน 32 คน เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 2. โรงเรียนบ้านบุตาโสม มีนายประสิทธิ์ มูลตรีพัก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน นักเรียน 55 คน เอกลักษณ์ เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ ประหยัดอดออม 3. โรงเรียนชุมชนบ้านซาด มีนายนครพรหนองแสน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน นักเรียน 349 คน เอกลักษณ์โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ อัตลักษณ์แต่งกายดีมีมารยาท 4. โรงเรียนบ้านแสนสุข มีนายถาวรสมรูปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 73 คน เอกลักษณ์โรงเรียนสะอาด อัตลักษณ์แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 5. โรงเรียนบ้านยางบ่ออี มีนายอนุชิตเอกาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 89 คน เอกลักษณ์โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้งาม 6. โรงเรียนสะขุดดงสำราญวิทยา มีนางสุธิราเภาสะคู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน นักเรียน 170 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนน่าอยู่ อัตลักษณ์ กลองยาวประยุกต์ 7. โรงเรียนบ้านยะวึก ผจงราชวิทยาคาร มีนางอัมพร สอนบุญชู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 26 คน นักเรียน 394 คน เอกลักษณ์ เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ ประหยัดพอเพียง 8. โรงเรียนบ้านโพห้วย มีนายนฤชิตบุญจิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน นักเรียน 177 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อัตลักษณ์ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง 9. โรงเรียนบ้านตั้งใจ มีนายเอกนรินทร์หาดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน นักเรียน 90 คน เอกลักษณ์ ศิลป์สร้างสรรค์ อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 10. โรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน มีนางสาวบรรจบ เทตรัตน์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน นักเรียน 217 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนน่าอยู่ อัตลักษณ์ การออม 11. โรงเรียนบ้านงิ้ว มีนางรัติการแก้วขวัญข้าวเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน นักเรียน 24 คน เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี อัตลักษณ์ นักเรียนยิ้ม ไหว้ 12. โรงเรียนสามัคคีศึกษา มีนายวิชาวุฒิล่อสุโข เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน นักเรียน 66 คน เอกลักษณ์ว่ายงามแบบไทย อัตลักษณ์โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น 13 โรงเรียนบ้านม่วงน้อย มีนายพงพิษดอนเหนือ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน นักเรียน 29 คน เอกลักษณ์มีความรู้อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่วิชาการ อัตลักษณ์มารยาทดี มีน้ำใจใฝ่พัฒนา 14 โรงเรียนบ้านกระทะ มีนายจิรศักดิ์ ภูลวิเชียรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน นักเรียน 106 คน เอกลักษณ์เกษตรอินทรีย์ อัตลักษณ์วิถีพอเพียง 15 โรงเรียนบ้านเมืองไผ่กระทุ่ม มีนายธงชัยสวัสดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน นักเรียน 63 คน เอกลักษณ์บรรยากาศดี มีน้ำใจ อัตลักษณ์แต่งกายสะอาดมารยาทงาม 16 โรงเรียนบ้านสายสนอง มีนายเจษฎาบุญธรรมเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คน นักเรียน 21 คน เอกลักษณ์โรงเรียนร่มรื่น อัตลักษณ์ว่ายงาม 17 โรงเรียนบ้านขี้เหล็กโนนจาน มีนายชวนคลองงามเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน นักเรียน 138 คน เอกลักษณ์ความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ยิ้มสดใสไหว้สุดสวย
จากผลการปฏิบัติงาน โรงเรียนในอำเภอชุมพลบุรี ได้มุ่งมั่นและขับเคลื่อนภารกิจในการยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ตามวิสัยทัศน์ To be the first ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 นำโดยนายณรงค์ศักดิ์เหมือนชาติ และประสบผลสำเร็จดังนี้ ผลการสอบอาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 81.88 เป็นลำดับที่ 1 ของเขตพื้นที่ ผลการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 50.57 สูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 3.57 เป็นลำดับที่ 4 ของเขตพื้นที่ ผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 33.86 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 0.87 และเป็นลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่ ผลการสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 34.20 ซึ่งต่ำกว่าระดับประเทศร้อยละ 0.95 และเป็นลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่ ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนในอำเภอชุมพลบุรี จะขอรวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียว และให้คำมั่นว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อความเป็นหนึ่งต่อไป